ทาลินเมืองเก่าเป็นมรดกโลก เมืองเก่าแห่งนี้ยังได้รับฉายาว่าเป็นเมืองแห่งเทพนิยาย เหมือนตัวเราเข้าไปอยู่ในหนังสือเทพนิยาย สโนไวท์ ซินเดอเรลล่า เจ้าชายอสูรยังไงอย่างนั้นเลย เหมือนอยู่ในความฝันน่ะ เป็นเมืองในฝันของใครหลายๆคน สวนนี้เป็นที่ระลึกของพระราชินีเดนมาร์ก สวยงามมาก โบสถ์ขนาดใหญ่สไตล์รัสเซีย
คืออ่าป้ายของ Danish Queen Rose Garden นะคะ มันเป็นสวนของพระราชินีเดนมาร์กในกรุงทาลินนะ เพราะว่าอ่าเขาสร้างขึ้น เพราะเขาเชื่อว่าอ่า Danish ก็คือเดนมาร์กกับทาลินเป็นเพื่อนกันอ่าเป็น มิตรภาพที่ดีนะคะเขาก็เลยสร้างอันนี้ขึ้นในความที่เขาเชื่อว่า
อืม ในตำนาน
อ่าในในตำนานในนิยายเนี่ยเขาเชื่อว่า แปดร้อย ปีที่แล้วในวันที่ สิบห้า เดือน June หนึ่งสองหนึ่งเก้า นะ พระราชาของทาลินได้รับธงชาติของเดนมาร์กจากฟากฟ้า
มาจากฟากฟ้าเลย
มาจากไหนก็ไม่รู้อยู่ดีๆก็ตกลงมา
เหรอ ที่
ที่ทาลินเพื่อที่จะให้ใช่
สถานที่แห่งนี้ อ๋อ
อืมเขาก็เลยสร้างอันนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะบ่งบอกแล้วก็เชื่อมโยงว่าเดนมาร์กกับทาลินเนี่ยเป็นเพื่อนกันและเป็นเพื่อนกันที่ดี
เขาได้รับธงมาจากฟ้าเขาปลิวมาเลยเหรอ
ใช่เราไม่รู้มาจากไหน
อ๋อ นี่เป็นที่ทำการรัฐสภา ปัจจุบันนี้ก็ยังทำการอยู่ ยังใช้บริการให้ประชาชน สวยมาก อลังการมาก อาคารที่เห็นอยู่นี้เป็น อา อาคารที่ขายยา ที่เก่าแก่ที่สุดในโลกของเมืองทาลิน สวนของพระราชินีเดนมาร์กอยู่ที่นี่ เมืองทั้งเมืองเหมือนบ้านตุ๊กตา มาเที่ยวชมแล้วยังกลับไปฝันถึง ทาลินเมืองเก่า คนพื้นที่ก็น่ารักมาก